มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดหนังไก่ เก็บตรงนี้ก่อน ข้างในนั่นเป็นดงอยู่จ้ะ เอาตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อน สีส้มซ้ำนะ พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ เดี๋ยวจะไปตัดขา ใช่ละ สีส้ม โอ้ ยากลำบาก ข้างในน่ะเป็นดงอยู่พุ้นน่ะ ไป สีส้มสวยงามอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ปาดโธ่ มึงแน่พุ้นน่ะ เลิศอีหลี ที่ดูจอนี่ พุ้นน่ะ ข้างในพี้นะ อันนี้ส่วนย่อยนะจ๊ะเด้อ อ๋อ พุ้นน่ะ มึงเราเกิดดู โอ้ย แขนกระสั่น มึงแต่ละช่อ ตั้งพี่ ช่อใหญ่ๆ กันทั้งนั้นเลย โอ้ย มาเบิ่งช่อนี่ จักสิเข้าทางใดจ้ะ โอ้โห เบิ่งช่อนี่ พุ้นน่ะ ปาดติโธ่ โอ้ พุ้นน่ะ ถืกฝน โอ้โห พุ้นน่ะ ข้างในน่ะบานเบอะอยู่พุ้นน่ะ พุ้นจ้ะ เอาช่อนี้ก่อน จักสิมุดไปทางใดเนี่ย โอ้ โอ้ย น่ะ โอ้โห แต่ละช่อเขาบอกว่าอึ้งไปเลย พุ่นนะจ้ะ บ่เรียงกันอยู่พุ่น โอ้ย ไม้เกี่ยวหัวจ้ะ โอ้ พุ่นทางพุ่นน่ะ สับลาบอยู่พุ่น พุ่นเหลืองๆ ส้มๆ พุ่นนะจ้ะ อ่ะ พุ่นน่ะก็คือ โอ้ย จักสิเก็บหม่องใดก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่มันนี่ โอ้ย เลิศอีหลี วันนี้มาเจอแจ็คพอตจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เจอแจ็คพอต พุ่นน่ะ ขุดออกกะทำความสะอาดออก นี่ก็สวยงามนะจ๊ะเด้อ โอ้ย ปาดโธ่ ปาดโธ่ มาเบิ่งดูเนี่ย มาเบิ่งสองช่อ เบิ่งดูนี่ สวยงามบ่เนี่ย สวยงามบ่จ้า นะ โอ้โห ปาดโธ่ ปาดโธ่ สุดยอดเลยพุ่น ค่อยๆ มันแตก ค่อยๆ เดี๋ยวมันแตก โอ้ย ได้ละ โอ้ย เปิดจังได๋เนาะ บัดนี้เนาะ โอ้ย อันนั้นเฒ่าแล้ว พี่ พี่ สุดยอดไปเลย ถึงขาหัก ดอกนั้นเฒ่าคักแล้วจ้ะ เอา เอา สุดยอดไปเลย นะ สุดยอดบ่พุ่นน่ะ คัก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  พุ่นน่ะ เดี๋ยวจะลักตัดขาจักบาทก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมันสิหล่นกะตา พุ่นน่ะ เลิศอีหลี เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าสิอดโชคอดบ่ได้ ว่าสิบ่โชว์ก็ได้พุ่นน่ะ อู้ย สีส้มงามขนาด โอ้ย เบิ่งเนี่ย ปานช่อดอกไม้ อันนี้สามช่อเด้อจ้ะ เห็ดหนังไก่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เห็ดหนังไก่จ้า เฮ้ย เลิศอีหลีเนาะ เลิศขนาด <laughs> พุ่นน่ะจ้ะ ลักทำความสะอาดด้วยนี่ มา มา มาเก็บต่อ เสียเวลาเวลา สิถิ่มเชื้อถิ่มหยังมันไว้ในป่าจ้ะ เนี่ย กองเห็ดนะ ช่อเห็ดนะ โห เอาตำก่อน เบิ่งแน่นี่ เป็นช่อ เป็นช่ออยู่พุ่นน่ะ เก็บกองไว้ข้างหลังจ้อย ตัดขามัน เอ้ย สิแม่นว่าทำความสะอาดมัน ถิ่มเชื้อมันไว้ในป่า พุ้นน่ะ เอ้า แตกหักซ้ำ ค่อยๆ ก็แตกก็หัก ดอกนั่น ยื้อบ่ถึงบ่เห็นพวกเจ้า เอา ก็เกี่ยวหัว พี่จ้า มาเก็บช่อนี่ เก็บกองกองไว้พุ้น แม่น เบิ่งเด้อนะพุ้นน่ะ โอ้โห สุดยอดเลย ปานดอกไม้ ปานปลูกไว้เอาโลด มันอัส เบิ่งดู แต่ละช่อนี่ มันเลิศขนาดใดพวกเจ้าว่า จะพาเก็บกองกองไว้เด้อพ่อแม่พี่น้อง สองกอง มาทางพี้ จะย่านแบตเตะขากล้องจอยมันเลยหมดอีก ว่าแม่นหยังดอกจะฟ้าว พี่นะ เบิ่งตรงนี้ เบิ่ง เอากิ่งไม้ออกให้เบิ่งดีๆ จะแตกจะพัง ไปถืกดอกเห็ดฉัน เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ สะออนลาวคักบ่ พุ้น พุ้นน่ะ สุดยอดเลย โอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งดูพุ้นน่ะ คักบ่พุ้นน่ะ คักสุดยอดบ่พุ้น ใหญ่กว่าฝ่ามือแต่ละดอก พุ้นน่ะ โอ้ย ต้นขา โอ้ย ม่วนนำจอยบ่จ้า ม่วนนำจอยบ่เนี่ย มาคักแท้นี่เบิ่งแท้นี่ สุดยอดไปเลย แม่มันนี่ เบิ่งดูพุ้น โอ้ แตกหักนั่น ว่าละตัว เฮ้ย มาเนี่ย เป็นหยังเอาได้เหมือนเดิม พี่ โอ้โห โอ้ย แต่ละกอนี่ ปีนี้ได้เก็บเห็ดผึ้ง เอ้ย เห็ดผึ้งว่าวะ โอ้โห เห็ดหนังไก่สีส้ม สะใจอีหลี มื้อสุดนั้นเก็บสีขาว มื้อนี้มาเก็บสีส้ม เบิ่งแน่พุ้น กองนี่สุดยอดไปเลย เบิ่งเราดู ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ปานว่ามาปลูกแล้วไว้เอาโลด พุ้นน่ะ อันนั้นเฒ่าแล้ว สองอันนั้นเฒ่าแล้ว ไม้ทิ่มตาเจ้าของ นะ เอาตำ ขากงขากล้อง ใส่ดูอันนี้ โอ้ เฒ่าแล้วจ้ะ แต่เสียดายพุ้นน่ะ เฒ่าแล้ว พุ้น ต้นขาเพิ่นน่ะ นี่ เฒ่าแล้วจ้า ไว้นั่นละ สมาเลิศแท้ โอ้ย พุ้นน่ะ ทางพุ้นก็มี ทางพุ้นก็มี เบิ่งไง เบิ่งดู ความสวยของเพิ่นนะ สุดยอดไปเลย สุดยอดอีหลี สีส้ม สวยสดงดงาม สวยคักจ้ะ โอ้ย มาเก็บต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดโคตรยากเลย <laughs> ถ้าบ่ทำความสะอาดไปก็กลับไปบ้านก็ต้องไป อุ้ย ไปทำความสะอาดคือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สูเฮาเฮ็ดในป่า เฮาทิ้งเชื้อมันไว้ในป่าเนาะ มึงแน่พุ้นน่ะ โอ้ อันนี้ก็ไปขูดนั่นเอา มึงแน่นี่ แตกหักหมด อันที่จอยทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวจอยให้เบิ่งเด้อ โอ้ เลิศอีหลี เลิศ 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 ฉันขี้ลายจังซี่ทำความสะอาดออกแล้วก็งามนะจ๊ะเด้อ พุ้นน่ะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้น เอาเข้าลวกเข้าช่องฟรีซไว้ มันยังบ่แตกบ่หักอีก โอ้ย เลิศอีหลี มื้อนี้เลิศอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลิศ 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 เบิ่งแน่เนี่ย ขาแล้วนี่ พุ้นน่ะ อ๋อ ตำ พุ้นน่ะ โอ้ย คักอีหลี งัดม่วนงัดมันอีหลี แต่ว่าขูดทำความสะอาด โอ้ย กว่าจะเอี่ยม แน่นี่จ้ะ เดี๋ยวจะใส่เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องจ้า ขูดไอ้ขนไอ้ใต้ดอกเพิ่นน่ะออกเรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อันนี้มันได้ขูดอยู่นี่ เดี๋ยวจอยสิขูดให้มันแล้ว มันก่อนแล้วซะก่อน แต่ว่าจอยสิจบคลิปไว้แค่นี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ โอ้ย สุดยอดเลยสีสันเพิ่นน่ะ เต็มกะต่าล้นกะต่าเลย คลิปนี้จะขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ คือสิม่วนคือสิฟินนำจอยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ โอ้ เลิศอีหลีพุ้นน่ะ ขูดทำความสะอาดอันนี้ให้มันเรียบร้อย พุ้นน่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะจ้าเด้อ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ว่าให้เบิ่งไปเรื่อยๆ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> พุ้นน่ะ